สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้พามาสวนถั่ว อ่าช่วงสายๆแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็มาเก็บถั่วเป็น อ่ามีดที่สองเนาะสองมีดแล้ว ไม่ได้มาเก็บเมื่อวานครับ ก็ถั่วเริ่มจะ อวบๆแล้วนะครับ มีอวบๆบ้างนะครับ ถือว่าตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางสำหรับการ เก็บถั่วเราครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็พามาเก็บถั่วของเราครับได้มีดที่สองละที่เก็บเป็นเต็มเน็ตเต็มหน่วยนะครับ ก็เว้นวันเก็บนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แปลงนี้ก็เป็นอยู่พื้นที่ของบ้านเสียเบียร์นะครับ ก็ไกลกับบ้านเกษตรกล้วยประมาณสิบกิโลนะครับ ก็เลยต้องเว้นมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องดูแลแตงกวาเยอะเลยครับ ผมก็เลย อ่า เอาเรามาดูถั่วกันก่อน วันนี้เกษตรกล้วยๆก็ถือว่าได้ผลผลิต จากแปลงถั่วกี่ร่องนะสาวแจ้
เพิ่งเก็บมาได้
เจ็ดร่องเนาะทั้งหมดอ่าเพิ่งเก็บมาสี่ร่อง
อ๋อทั้งหมดเจ็ดร่อง
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มผมเริ่มเริ่มออกนะครับ ถือว่าล็อตแรกที่เยอะๆเนี่ยคือเริ่มออกวันนี้นะครับ ก็ ล็อตที่สองที่สามก็จะตามมาเรื่อยๆกำลังโตนะครับ อย่างอ่ากำลังโตครับ อันนี้เก็บได้แล้วนะครับนี่สำหรับวันนี้ก็ต้องเก็บได้แล้วเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะยาวครับถั่วของชุดนี้ของเกษตรกล้วยๆครับ แต่ละฝักนี่เกินหกสิบเซนนะครับ ประมาณห้าหกสิบเซนเลยนะครับ อ่าเป็นถั่วที่ค่อนข้างฝักยาวนะครับ แน่นนะครับ แน่นก็ถือว่าได้คุณภาพดีนะครับ อยู่ที่อ้าวสาวแจ้เหยียบ ถั่วกันแล้วทั้งหลังอีกนิ่งๆนะครับ นิ่งๆครับช่างกล้อง โอ้นะครับต้องนิ่งๆครับเพราะว่าถั่วของเกษตรกล้วยตอนนี้เลื้อยครับเลื้อยอยู่ดินอยู่เพราะว่าเป็นมีดแรกๆนะครับอ่ะ มีดแรกๆเรา มาเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนพี่สาวแจ้จะมาเหยียบนะครับ
โอเค
อ่าตัวนี้ครับไอ้ที่เลื้อยดินมันก็ธรรมดาเนาะมันไม่มีที่แขวนครับ มันก็จะมีการคดกันงออ่าอันนี้เป็นธรรมดาของถั่วที่นั่งดินอยู่นะครับ แต่ความจริงเขาก็ตรงนะครับ อ่าเขาตรงนะครับ นี่ ตัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะโดนเหยียบนะครับ
ตอนนี้เริ่มจะพองแล้ว
อ่า
เพราะว่าเราเว้นมา
อ่า เว้นเมื่อวานความจริงต้องเก็บตอนเมื่อวานครับนะครับ ก็ถือว่าอวบ อ่าอวบละถ้าช้ากว่านี้ก็จะเป็นพองจะขายไม่ได้นะครับ อ่าก็ถือว่าต้องมาเก็บนะครับ ให้กับ อ่าลูกค้าที่รออยู่ถั่วหวานหวานกรอบกรอบโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรับ ถือว่า มีดที่สองนะครับก็ถือว่าผลผลิตเริ่มมาเนาะนะครับก็ตัดกันไปนะครับลูกค้าก็รอกันอยู่นะครับ การเก็บถั่วนะครับก็อย่าให้เก็บเว้นแบบเกษตรกล้วยนะอันนี้ข้าม step เนี่ยตอนปกติแล้วเว้นวันนะครับอันนี้ เข้าสองวันเลยนะครับก็เป็นปัญหาทำให้ถั่วจะขยายใหญ่หรือพองนะครับผม นี่ครับโอ้ยงามครับผมงามงามคักนะครับ แต่ละฝักอันนี้จะใช้กรรไกรนะครับง่ายนะครับ ดูครับความยาวครับ ก็ประมาณเลยศอกมานะครับสุดแขน เจ็ดสิบเซนได้ครับผมนี่แหละก็เป็นอันนี้เป็นพันธุ์ลำน้ำพองกับลำน้ำชีนะครับลำน้ำพองเก็บไปแล้วอันนี้เป็นลำน้ำชีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวชิมให้ท่านชมดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างถั่วอินทรีย์นะชุดนี้ผมรู้แล้วครับทำไมถึง งามและยาวครับผมถั่วถึงยาวเพราะว่า พ่นน้ำหมักหลักหมื่นในน้ำหมักหลักหมื่นผสมไปด้วยนะครับน้ำหมักหน่อกล้วยปีกล้วยและก้านกล้วยนะครับแกนกล้วยไม่ใช่ทำทำให้ แบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์นะครับมันเลยส่งผลทำให้ถั่วของผมในชุดนี้มันแตกต่างกับชุดที่แล้วคือ อ่ายาวนะครับผมเดี๋ยว ชิมให้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วกันนะ เดี๋ยววางก่อนนะครับเอาเอา ชิมใหม่ๆเลย นะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เก็บใหม่ๆนะครับ อืม เนี่ยครับถั่วใหม่หวานกรอบ เนื้อแน่นครับ เหมาะครับเหมาะสำหรับในการ เอารับประทานนะถ้าไม่ข้ามคืนจะอร่อยมาก ถ้าพ่อค้าแม่ค้าจะชอบไซส์นี้ไซส์เล็กๆ แต่นี่ครับ แต่ถ้าเป็น พ่อค้าแม่ค้าจะชอบไซส์นี้ครับ ไซส์เล็กๆเท่าปากกาดินสอเนี่ยจะจะชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้บริโภค อ่า ลูกค้าที่ขายตามบ้านตามช่องนะครับผู้บริโภคอ่า พ่อบ้านแม่บ้านนะครับจะชอบไซส์นี้ครับผม อวบไหมอีกนิดนึงขนาดจะต่างกันครับน้ำหนักก็เลยต้องต่าง แต่อวบอย่างนี้ครับความแน่นของน้องแตงเออของน้องถั่ว ยังแน่นอยู่นะครับเพราะเป็นถั่วเนื้อนะครับยังแน่นอยู่แข็งโป๊กนะครับ อันนี้จะหวานมากนะครับ จะหวานมาก เพราะว่าถ้า เอาไปขายปลีกแบบนี้จะขายดี แต่ถ้าขายส่งให้แม่ค้า ต้องเป็นไซส์เล็กๆอ่าแม่ค้าชอบเพราะว่าเก็บได้นานนะครับไซส์เล็กๆนี่ครับ เนี่ยจะเก็บได้นานสังเกตว่าทุกจันจะออกคู่ ออกคู่หมายถึงอ่าดอกของน้องอ่าถั่วจะออกทีละสองดอกพร้อมกันความดกก็คือเขาจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ติดทั้งสองดอกนะครับนี่ถือว่า มาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการตัดครั้งแรกของจันนี้ ถือมามาแล้วครับนะอย่างตัวนี้พิเศษหน่อยนึงนะฮะออกทีละสามเลยนะฮะอันนี้ถือออกทีละสามถือว่าความดกของเขาก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสังเกตครับ นะอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ทุกจันทร์ก็จะออกแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับ ก็ดูแลโดยการพ่นน้ำหมักอ่าห้าวันหนึ่งครั้งนะครับและให้ปุ๋ย ทางดินนะฮะสูตรเสมอห้าวันหนึ่งครั้งและการให้น้ำก็ให้น้ำวันละหนึ่งรอบนะครับถ้าช่วงฝนก็ประประเมินสถานการณ์ดูดินดูดินให้ชุ่มพออย่าให้แฉะนะครับถ้าแฉะแล้วไม่ต้องให้ถั่วไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำเท่าไหร่แต่ถ้าเยอะเกินไปอ่าใบของน้องถั่วจะเหลืองนะฮะเหลืองแล้วก็ ทำให้ต้นเน่าตายได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า อ่าเราต้องดูแลรักษาช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญครับเพราะว่า เราต้องบำรุงเลยนะครับ อ่าบำรุงเลยเพราะว่าผลผลิตเราจะได้ดีได้ก็คือต้องปุ๋ยพอนะฮะฮอร์โมนพอนะครับอ่าลูกเขาจะได้อวบสมบูรณ์และได้น้ำหนักนะครับผมเนี่ยครับนี่ก็ถือว่า อันนี้ยังเก็บไม่ได้เนาะถ้าจะพรุ่งนี้ ถึงจะเก็บได้นะครับ อันนี้อันนี้เก็บได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดไปเลยนะครับนี่ออกดอกเดียวนะ นี่แหละครับก็มาอัปเดตมีดที่สองของแปลงถั่วฝักยาวเกษตรกล้วยๆนะฮะอืม
เนี่ย อยู่ข้างล่าง
อ่า สำหรับไอ้ที่นอนดินนะครับอันนี้เป็น ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับก็นอนเนื่องจากเขาอยู่เตี้ยนั่นเอง
อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ
อ่าอ่าได้แล้วอ่า นี่ได้ละเลยนะบางทีเลยซ่อนอยู่นะ นอนดินก็ทำให้เขางอนิดนึง นะแต่งอไม่ใช่จากโรคจากภัย นะครับก็เกิดจากที่ ความสูงของจันทร์เนี่ยต่ำนะครับแล้วก็ทำให้ ถึงพื้นนะครับทำให้ปลายเขาที่นั่งดินอยู่นะงอนิดนึงนะครับทำให้งอนิดนึงก็ อ่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับอ่าพ่อค้าแม่ค้านะครับผม พอดูความสมบูรณ์ความสวยความอวบความแน่นและความอร่อยของเจ้าถั่วนะครับอันนี้ก็ ก็ได้ราคานะส่วนมากเกษตรกล้วยๆก็จะแบ่งขายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ส่งพ่อค้าแม่ค้าประจำนะครับที่ ส่งอยู่ที่รับถั่วเกษตรกล้วยอยู่นะอันนี้ก็เป็นชุดแรกเขาคงเข้าใจนะครับเพราะว่าถั่วชุดแรกเป็นถั่วที่ อ่าอย่าอยู่กับค้างอย่าติดอยู่นั่งดินอย่างนี้ครับการเดินก็ต้องระวังเพราะว่าตอนตอนที่นั่งดินเขาอยู่ระหว่างร่องอ่าบางทีอาจจะเหยียบย่ำเขาก็เกิดความเสียหายได้ ฮะ อ่าเพราะว่าแปลงของเกษตรกล้วยมันก็จะมีหญ้าอยู่บางทีมันเขียวเหมือนกันมันก็จะบังกันนะครับอันนี้ถือว่าการดูแลถั่วก็เป็นการปลูกแบบง่ายๆนะครับสไตล์กล้วยๆอันนี้ตัดได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่านี่ตัดได้แล้วเนาะ เนี่ยถ้าเราไม่เขาเขาไม่นั่งดินนะครับเขาจะลอยอย่างนี้ครับ ความตรงของลูกเขาก็โอเคเลยไม่ต้องใช้ยายืดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ก็ถือว่าความสมบูรณ์เขามีนะครับ อ่าน้ำหมักนะครับก็แนะนำไปเลยน้ำหมักก็ควรจะใช้น้ำหมักนมน้ำหมักไข่ที่ทำไว้นะครับเกษตรกล้วยถ้าปลูกถั่วต้องมีตัวนี้น้ำหมักนมน้ำหมักไข่บำรุงทำให้เขากรอบผิวสวยแล้วก็ สมบูรณ์แล้วก็จะทำให้ยาวก็ต้องมีน้ำหมัก ปีกล้วย แกนกล้วยนะครับหน่อกล้วยนะครับจะทำให้ถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะครับอันนี้ยาวสุด ดูดูถังของเกษตรกล้วยนะครับเตรียมถังมาไม่ตรงกับไม่ตรงกับถั่วนะครับอ่ามาให้ดู อันนี้เก็บไปแล้วสี่ร่องนะครับ ถังก็ยาวประมาณหกเจ็ดสิบเซนละ อ่ะ แต่ถั่วก็ล้นนะครับ ล้นถังนะครับคือยาวกว่าถังนะครับก็เท่ากับว่าอืม ต้องเอาถังใบใหญ่มานะครับมาใส่นะครับไม่งั้น <laughs> ก็จะเป็นอย่างเงี้ยล้นถังนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับความสมบูรณ์ที่ดีนะครับก็ต้องขึ้นอยู่การดูแลนะครับของน้องถั่วฝักยาวเช่นกัน สวยใช่ไหมครับ
สวยมาก
อันนี้สวยมากๆนะนี่ถือว่า
อืม
เป็นภูเป็นพวงเลยกำลังเริ่มครับอันนี้ถือว่ากำลังเริ่มถือว่าเป็นชุดแรกๆนะครับ ยังไม่ซีเรียสเรื่องความดกก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยกับ น้องถั่วฝักยาวในชุดนี้นะครับเรื่องใบนะครับอ่าชุดนี้เราไม่ต้องได้แต่งใบเลยเพราะว่าเกษตรควบเกษตรกล้วยควบคุมเรื่องความงามเขาได้นะครับก็คือ ใบประมาณนี้กำลังดีเลยนะฮะไม่ทึบ ไม่แน่นไม่น้อยเกินไปนะครับก็ทั้งว่าแต่ละร่องนะครับแต่ละ ช่องของแถวเนี้ยโปร่งพอมีใบพอมีเถานะครับสังเกตเถาเราจะเป็นระเบียบเรียบร้อยประมาณการก็คือทุกเถาจะขึ้นในแนวของเขา จะทำให้ไม่มีช่องโหว่เยอะนะครับช่องโหว่นี้ประมาณการ อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับถ้าว่าถ้าว่าเราเก็บเถาดีนะครับ ในตอนแรกนะครับจัดระเบียบเถาให้ดีนะครับ ระยะช่องไฟของแต่ละลำต้นเนี่ยมันก็จะดีนะครับทำให้แสงเข้าได้ลมเข้าได้กันได้แล้วก็น้องจันนะครับจะจะออก ออกออกจันได้ดีทุกข้อนะครับออกจันได้ดีนะครับ ข้อแต่ละข้อของถั่วเกษตรกล้วย อย่างแต่ละข้อเนี้ยคืบกว่าๆนะครับ แต่ละข้อค่อนข้างจะยาวมากนะครับก็คือว่าเนี่ยจากหนึ่งข้อ เนี้ยหนึ่งข้อก็มีจันมาอีกข้อหนึ่งก็มีจันแต่ละข้อยาวคืบกว่าๆนะครับ ถือว่ายาวสมบูรณ์นะครับแต่ตอนนี้เราก็บำรุงด้วยสูตรเสมอทั้งต้นนะทั้งใบและก็ผลนะสิบหก สิบหก สิบหกหาดูแลเขา แล้วต้องสังเกตอีกทีนะครับ ว่า จันติดเยอะไหมติดน้อยไหมถ้าจันเริ่มเยอะขึ้น ดอกเริ่มดกขึ้นนะครับหลังจากที่เขาเป็นฝักเล็กๆเนี้ยครับ เราต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยที่เราให้หนึ่งกิโลต่อห้าวันนะ เมื่อเราเห็นว่าถั่วฝักยาวเราเริ่มติดประมาณนี้ประมาณนี้แล้วครับอ่าน้องเริ่มเล็กนะครับแล้วติดจำนวนที่เยอะขึ้นอ่าอย่างเกษตรกล้วยจะสังเกตมองแล้วตอนนี้ รุ่นไซส์เล็กเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้นนะครับเกษตรกล้วยๆก็จะเพิ่มปริมาณปุ๋ยให้เพิ่มขึ้นนะครับจากที่ให้หนึ่งกิโลต่อห้าวันก็จะขยับเป็นสองกิโลเพื่อเราจะบำรุงนะครับทั้งใบและต้นเขาให้ อาจจะเพียงพอในการดูแลฝักหรือลูกนั่นเองนะครับไม่งั้นฝักและลูกเราจะไม่สมบูรณ์และจะงอจะเป็นหางหนูนะครับ ก็คือหางหนูก็คือหัวใหญ่ปลายแหลมนี่นะครับก็เพื่อป้องกันนะครับเราก็ต้องดูแลเรื่อง การเจริญเติบโตของเขาไปในตัวนะครับนี่แหละก็คือ อ่าเป็นช่วงแรกของการเก็บนะถั่วฝักยาวนะครับเกษตรกล้วยๆนะครับก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นั่งแดดส่องอ่าได้ดูได้ชมกันนะฮะเห็นอย่างที่เราเห็นต่อหน้าท่านผู้ชมเนี่ยครับก็เป็นถั่วอ่าสายลำน้ำพองลำน้ำชีนะครับที่ อ่าเก็บได้มีดที่สามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะครับผม นี่ยังเก็บได้ไหมก็ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ กับการเก็บถั่วว่า ถั่วของเกษตรกล้วยจะดกขึ้นไหมในมีดที่สามที่สี่นะครับเดี๋ยว ก็กำลังเพิ่มกำลังเช็คปริมาณ ลูกเล็กนะครับถ้าเยอะก็จะเพิ่มปุ๋ยนะครับติดตามกันนะครับกับการดูแลถั่วฝักยาวนะครับของเกษตรกล้วยๆนะครับ อย่างมีอะไรก็ทักมานะครับศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สอง แปด เก้า สี่ หนึ่งแล้วเจอกัน ช่วงต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆและสวัสดีครับ